เรา ตำในครกเนี่ยค่ะ มีพริกดีค่ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบของเราค่ะ ของแต่ละคนชอบรสแบบไหน เค็ม เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มีจ้า พอเราตำเสร็จแล้วได้ที่พอประมาณก็ใส่น้ำมันหน่อยค่ะ และน้ำมันเรานี่ใช้เป็นน้ำมันหมูเจียวนะคะ จะได้ ก็มีผักเคียงไปดีเป็นมีเก็บยอดกระถินได้ให้คุณย่าด้วยคุณย่าชอบมากยอดกระถินค่ะ ก็มีมะเขือ ก็มีผักเคียงไปดีเป็นมีเก็บยอดกระถินได้ให้คุณย่าด้วยคุณย่าชอบมากยอดกระถินค่ะ ก็มีมะเขือบอกว่าสูตรเด็ดทำกับข้าวอะไรถ้าเราตำ แล้วอ่ะอยู่ที่น้ำล้างครกนี่เลยค่ะ จะอร่อยไม่ว่าจะแกงหรืออะไร มาละแล้วมีเสริมนะคะเนี่ยทุกคนแกงเรา ตำในครกเนี่ยค่ะ มีพริกอะไร อย่าทิ้งนะคะทุกคนคุณย่าบอกมา <laughs> ค่ะวิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากเราก็เติมหอมกระเทียมกะปิ ก็เหมือนเราตำน้ำพริกทั่วไปเลยค่ะ ที่เสริมขึ้นมาก็คือมีหมูสับกับมะเขือเทศอะค่ะ มี มาละแล้วมีเสริมนะคะเนี่ยทุกคนเก๊กอ่องพอรจนีหัดทำแล้วก็โอเคค่ะ ไม่ยุ่งยากมากจ้ะ เราก็แค่ปอกกระเทียมหอม พริก ใส่หมูสับเสร็จเราก็ ใส่มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศเราก็มี มาละแล้วมีเสริมนะคะเนี่ยทุกคนเก่งจ้าพอเราตำเสร็จแล้วได้ที่พอประมาณก็ใส่น้ำมันหน่อยค่ะและน้ำมันเรานี่ใช้เป็นน้ำมันหมูเจียวนะคะ จะได้จ้าพอเราตำเสร็จแล้วได้ที่พอประมาณก็ใส่น้ำมันหน่อยค่ะและน้ำมันเรานี่ใช้เป็นน้ำมันหมูเจียวนะคะ จะได้ เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มีล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อสะดวกในการตำและเวลาเราไปผัดเนี่ยก็จะได้ สุกง่ายขึ้นเองโฮก็ทางเหนือเหมือนกันค่ะ อันนี้ซื้อมาค่ะ <laughs> คุณย่าชอบขอบคุณนะคะที่มาเข้ามารับชมคลิปรจนีจนจบขอบคุณค่ะ เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มีพริกอ่องพอรจนีหัดทำแล้วก็โอเคค่ะไม่ยุ่งยากมากจ้ะ เราก็แค่ปอกกระเทียมหอม พริก ใส่หมูสับเมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มีน้ำตาลหน่อยก็ดีค่ะน้ำตาลทรายหรือน้ำตาล นี่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่เตรียมเสิร์ฟให้คุณย่าแล้วค่ะ เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มี พริกหอมกระเทียมจ้าตำจนแหลกแล้วเราก็จะ ใส่หมูสับจ้า ก็ไม่มีอะไรยากค่ะพอน้ำตาลหน่อยก็ดีค่ะน้ำตาลทรายหรือน้ำตาล นี่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่เตรียมเสิร์ฟให้คุณย่าแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเมนู น้ำพริกอ่องนะคะพริกหอมกระเทียมจ้า ตำจนแหลกแล้วเราก็จะ ใส่หมูสับจ้า ก็ไม่มีอะไรยากค่ะพอน้ำพริกหอมกระเทียมกะปิ ก็เหมือนเราตำน้ำพริกทั่วไปเลยค่ะที่เสริมขึ้นมาก็คือมีหมูสับกับมะเขือเทศอะค่ะ พริกหอมกระเทียมจ้าตำจนแหลกแล้วเราก็จะ ใส่หมูสับจ้า ก็ไม่มีอะไรยากค่ะพอน้ำพริกค่ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบของเราค่ะของแต่ละคนชอบรสแบบไหน เค็มพริกหอมกระเทียมจ้าตำจนแหลกแล้วเราก็จะ ใส่หมูสับจ้า ก็ไม่มีอะไรยากค่ะพอน้ำพริกหอมกระเทียมกะปิ ก็เหมือนเราตำน้ำพริกทั่วไปเลยค่ะที่เสริมขึ้นมาก็คือมีหมูสับกับมะเขือเทศอะค่ะ เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มีที่เรา ตำในครกเนี่ยค่ะมีพริกอะไร อย่าทิ้งนะคะทุกคนคุณย่าบอกมา <laughs> ค่ะวิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากเราก็เติม มาละแล้วมีเสริมนะคะเนี่ยทุกคนเก็บล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อสะดวกในการตำแล้วเวลาเราไปผัดเนี่ยก็จะได้ สุกง่ายขึ้นจ้าพอเราตำเสร็จแล้วได้ ที่พอประมาณก็ใส่น้ำมันหน่อยค่ะ แล้วน้ำมันเรานี่ใช้เป็นน้ำมันหมูเจียวนะคะ จะได้หอมๆพอน้ำมันร้อนเราก็เอา น้ำพริกที่เราตำเสร็จ พอได้ที่แล้วก็ไปผัดจ้าตับเสร็จแล้วก็ ใส่มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศเราก็พริกหอมกระเทียมจ้า ตำจนแหลกแล้วเราก็จะ ใส่หมูสับจ้า ก็ไม่มีอะไรยากค่ะพอน้ำพริก ก็มีผักเคียงไปดีเป็นมีเก็บยอดกระถินได้ให้คุณย่าด้วยคุณย่าชอบมากยอดกระถินค่ะ ก็มีมะเขือ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเมนู น้ำพริกอ่องนะคะ เพื่อนๆใครยังไม่เคยทำกินก็ลองนะคะไม่ได้ยุ่งยากเลยจ้ะ เราก็ใส่เกลือใส่กะปิ ตอนอะไร อย่าทิ้งนะคะทุกคนคุณย่าบอกมา <laughs> ค่ะวิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากเราก็เติมน้ำเนี่ยที่สำคัญคือน้ำล้างครกนะคะ เราก็ผัดน้ำน้อยเราก็จะเติมน้ำจากการล้างครกของเรานี่ค่ะคุณย่าบอกหอมๆพอน้ำมันร้อนเราก็เอา น้ำพริกที่เราตำเสร็จ พอได้ที่แล้วก็ไปผัดจ้าล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อสะดวกในการตำและเวลาเราไปผัดเนี่ยก็จะได้ สุกง่ายขึ้นพริกอ่องพอรจนีหัดทำแล้วก็โอเคค่ะไม่ยุ่งยากมากจ้ะ เราก็แค่ปอกกระเทียมหอม พริก ใส่หมูสับ หรือพอประมาณ แต่สูตรนี้คุณย่าว่าจะไม่ชอบใส่น้ำตาลก็ไม่ใส่นะคะแต่บางคนเขาบอกว่าใส่ เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มีอะไร อย่าทิ้งนะคะทุกคนคุณย่าบอกมา <laughs> ค่ะวิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากเราก็เติมว่าสูตรเด็ดทำกับข้าวอะไรถ้าเราตำ แล้วอ่ะอยู่ที่น้ำล้างครกนี่เลยค่ะ จะอร่อยไม่ว่าจะแกงหรืออะไรค่ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบของเราค่ะของแต่ละคนชอบรสแบบไหน เค็มว่าสูตรเด็ดทำกับข้าวอะไรถ้าเราตำ แล้วอ่ะอยู่ที่น้ำล้างครกนี่เลยค่ะ จะอร่อยไม่ว่าจะแกงหรือล้างทำความสะอาดแล้วก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อสะดวกในการตำและเวลาเราไปผัดเนี่ยก็จะได้ สุกง่ายขึ้นเองโฮก็ทางเหนือเหมือนกันค่ะอันนี้ซื้อมาค่ะ คุณย่าชอบขอบคุณนะคะที่มาเข้ามารับชมคลิปรจนีจนจบขอบคุณค่ะทำความสะอาดแล้วก็จะมาซอยเป็นชิ้นเล็กๆเนาะ เพื่อสะดวกในการตำและเวลาเราไปผัดเนี่ยก็จะได้ สุกง่ายขึ้นที่เรา ตำในครกเนี่ยค่ะมีพริกว่าสูตรเด็ดทำกับข้าวอะไรถ้าเราตำ แล้วอ่ะอยู่ที่น้ำล้างครกนี่เลยค่ะ จะอร่อยไม่ว่าจะแกงหรืออะไรค่ะ ก็ปรุงรสตามใจชอบของเราค่ะของแต่ละคนชอบรสแบบไหน เค็มเองโฮก็ทางเหนือเหมือนกันค่ะ อันนี้ซื้อมาค่ะ <laughs> คุณย่าชอบขอบคุณนะคะที่มาเข้ามารับชมคลิปรจนีจนจบขอบคุณค่ะอะไร อย่าทิ้งนะคะทุกคนคุณย่าบอกมา <laughs> ค่ะวิธีก็ไม่ได้ยุ่งยากเราก็เติม ก็มีผักเคียงไปดีเป็นมีเก็บยอดกระถินได้ให้คุณย่าด้วยคุณย่าชอบมากยอดกระถินค่ะ ก็มีมะเขือน้ำตาลหน่อยก็ดีค่ะน้ำตาลทรายหรือน้ำตาล นี่ก็ได้ค่ะแล้วแต่ค่ะเสร็จแล้วนะคะนี่เตรียมเสิร์ฟให้คุณย่าแล้วค่ะเสร็จแล้วก็ ใส่มะเขือเทศจ้ะมะเขือเทศเราก็ เมื่อวันก่อนคุณย่าทานยังไม่พอจ้า วันนี้ก็เลยอยากทำให้ทำกินใหม่ ก็ที่เราตำไปก็มี น้ำเนี่ยที่สำ